ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆหมุน จะสังเกตเห็น โอ้โห สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันพุธ ที่สิบกันยายนสองห้าหกแปดครับ เช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมนะครับ นั่นแน่เช้านี้ เปลี่ยนไปนิดนึงครับ หัวกลมอัดคลิปโดยใช้แนวตั้งในการอัดคลิปนะครับโอเคเราจะมาลองดูกันว่าถ้าใช้เป็นแนวตั้ง ภาพจะออกมาเป็นยังไงโอเคครับเช้านี้นะครับหัวกลมจะใช้ กาแฟของ โรงคั่วกาแฟแม่กกจังหวัดเชียงรายเป็นตัวนี้เป็น super dark roast เลยนะครับเป็นคั่วเข้มพิเศษนะครับซึ่งวันนี้จะเปลี่ยนไปก็คือหัวกลมจะลองใช้ตัวดริปเวียดนามในการดริป นะครับโอเค พยากรณ์อากาศช่วงนี้นะครับก็ฝนตกทุกวันเลยทุกเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับ ส่วนหัวกลม ชงกาแฟอยู่บ้านครับโอเคครับ เดี๋ยวเราขั้นแรกเราไปบดกาแฟแล้วก็ต้มน้ำกันดีกว่าสักครู่หนึ่งครับ ขั้นแรกก็ต้องต้มน้ำกันก่อนนะครับ เปิดแก๊สครับ โอเคก็เอา น้ำเรา ขึ้นเตารอไว้นะครับโอเค ต้มน้ำไปก่อน ถัดมานะครับ เราก็มาบดกาแฟ โอ้โหสีสันของกาแฟ เข้มได้ใจ กาแฟประมาณนี้นะครับ โอเค บดกาแฟเลยครับ เดี๋ยวรอกาแฟบด สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค กาแฟได้แล้วนะครับ หอมกรุ่นเลยครับ เราก็เอากาแฟใส่ลงในดริปเวียดนามเรานะครับ รอน้ำเดือด สักครู่หนึ่ง โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะรอให้มัน เย็นลงสักครู่หนึ่งตอนนี้น้ำเดือดพล่านเลยอยากได้อุณหภูมิสักประมาณเก้าสิบห้าองศา โอเค พอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะลงมาพวกนี้ลงแบบรวดเร็วอยู่แล้วครับ เราก็บูมกาแฟกันนะครับ ขั้นแรกก็ เอากาแฟให้ตื่นตัวได้ชุ่มชื้น เรียกว่าการบูมมิ่งนะครับ โอเค แค่นี้ก็พอ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ โอเค ผ่านไป สามสิบ วินะครับ เราก็มาน้ำหนึ่งได้เลย ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆหมุน จะสังเกตเห็น โอ้โห ครีม่าขึ้นมาเต็มเลย ดริปเวียดนามนะครับ ผมจะปล่อยดริป ใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร โอเค แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ วิ โอเค ผ่านไปอีก ยี่สิบ วินะครับ แต่นี้น้ำสุดท้ายได้เลย ช่วงนี้ก็จะช้าๆหน่อย อย่าให้กาแฟมัน ตกใจ ค่อยๆวนนะครับ ทีนี้จะร่อนให้เต็มเลย มันก็จะได้กาแฟประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ครับ โอเค ให้กาแฟลง สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับ โอเค หลังจากผ่านไปอีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ กาแฟมันจะลงไปประมาณสัก ครึ่งหนึ่งประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ ของ ถ้วยดริปเวียดนามนะครับ เราก็จะใส่น้ำสุดท้ายกัน ตอนนี้เนี่ย น้ำจะเหลือประมาณสัก สิบ มิลลิลิตร แล้ว ผมจะค่อยๆหยอด โอเค เรียบร้อยครับ ปิดฝาไว้สักหน่อย เดี๋ยวรอพอกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟของโรงคั่วกาแฟแม่กก Super Dark Roast ดริปเวียดนาม อุปกรณ์ไทเทเนียม และเตา APG ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้นะครับ เป็นกาแฟของ โรงคั่วกาแฟแม่กกนะครับ แล้วก็ผม เป็น Super Dark Roast ด้วย ผมใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟ ใช้อุปกรณ์ไทเทเนียมทั้งหมดเลยครับ โห กาแฟหอม โอ้โห โอ้ดริปเวียดนามนี่ ยังเด็ดได้ใจทุกครั้ง เพราะว่ามันจะ หล่นช้าๆ มันจะได้ความ ขมไปปลาย มีความหวาน โอ้ body หนักแน่น ชอบจริงๆเลยครับ ไม่มีรสเปรี้ยว สดชื่นยามเช้าครับ